ไฮไลท์ใหม่จาก MV Agusta ที่น่าจับตาในปี สองพันยี่สิบหก ขุมพลัง ห้า สูบ เจเนอเรชันใหม่สุดล้ำ และ Brutale โฉมใหม่ ก่อนจะไปชมรายละเอียดกัน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม PlayFulRide ทุกช่องทางด้วยนะครับ เมื่อในงาน EICMA ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา หนึ่งในบูธที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้วงการมอเตอร์ไซค์โลกมากที่สุด คงหนีไม่พ้นค่ายอิตาลีระดับตำนานอย่าง MV Agusta Motor เพราะพวกเขาไม่ได้มาแค่เปิดตัวรถใหม่ แต่มาพร้อมแนวคิดเครื่องยนต์ที่กล้าท้าทายขีดจำกัดเดิมของคำว่า Superbike ไฮไลท์แรกคือเครื่องยนต์ ห้า สูบเจเนอเรชันใหม่ ที่ MV Agusta นำมาจัดแสดงในรูปแบบคอนเซปต์ เครื่องยนต์ตัวนี้ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Quadrato หรือที่เรียกว่า Square ไฟว์ ตัวเลขที่เปิดเผยออกมาถือว่าน่าตกใจไม่น้อย เพราะ MV Agusta ตั้งเป้ากำลังสูงสุดไว้มากกว่า สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ขณะที่น้ำหนักเครื่องยนต์ต่ำกว่า หกสิบ กิโลกรัม แถมยังมีขนาดกระทัดรัดกว่าเครื่อง วี โฟร์ เสียอีก ทางค่ายระบุว่า คาแรคเตอร์ของเครื่องยนต์ลูกนี้จะเด่นเรื่องความลื่นไหล แรงสั่นสะเทือนต่ำ รอบต่ำขี่ง่าย แต่รอบสูงลากยาวแบบเร้าอารมณ์ และหากมีการพัฒนาไปสู่เวอร์ชั่นผลิตจริง นี่อาจกลายเป็นหนึ่งในขุมพลังที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโลกสองล้อ จากแนวคิดสุดล้ำ มาสู่รถที่จับต้องได้มากขึ้น นั่นคือการเปิดตัว MV Agusta Brutale Serie Oro รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก แบบ Full Model Change Brutale โฉมใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์ สาม สูบเรียง ขนาด เก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซีซี รหัส เก้าร้อยห้าสิบ Evo ให้กำลังสูงสุด ร้อยสี่สิบแปด แรงม้า
แรงบิด ร้อยเจ็ด นิวตันเมตร จับคู่กับช่วงล่าง Öhlins และระบบเบรกจาก Brembo เพื่อการควบคุมที่เฉียบคม
ตัวรถมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย ทั้งไฟ Matrix LED และโหมดการขี่ถึง ห้า โหมด พร้อมดีไซน์งานศิลป์เชิงวิศวกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของ MV Agusta โดยเฉพาะท่อ Termignoni แบบ สาม ท่อเรียง ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน และให้ซาวเร้าใจไม่แพ้หน้าตา ทั้งหมดนี้สะท้อนชัดว่า MV Agusta ไม่ได้มองแค่รถรุ่นถัดไป แต่มองไปถึงทิศทางใหม่ของสมรรถนะและอารมณ์การขี่ และปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นอีกหนึ่งปีที่ชื่อของ MV Agusta ถูกพูดถึงมากกว่าที่เคยในวงการมอเตอร์ไซค์โลก